คำพูดหรือข้อความสามารถฆ่าคนได้โดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลยเมื่อเราเห็นกระแสโซเชียลแล้วเราไปคล้อยตามสิ่งต่างๆใครก็ตามที่ทำลงไปคนอื่นจะรู้เลยว่าเป็นสิ่งที่ไม่ได้ทำให้เขาคนนั้นเจริญขึ้นหรือคนที่ติดตามหรือฟังข้อความนั้นก็ไม่ได้รู้สึกว่าดีขึ้นตามที่เขาพูดเพราะว่าคนกลุ่มนั้นนะครับเป็นกลุ่มที่มีจิตใจที่ไร้เมตตาไร้กรุณาไร้อภัยและเป็นบุคคลที่ด่วนตัดสิน อะไรที่ยังไม่พิสูจน์ได้โดยดี เมื่อเราตามกระแสโลกโซเชียลแล้วเราสื่อสารเราคล้อยตามมันจะทำให้เราเองนะครับเป็นคนที่สมาธิคล้อยตามไปทุกเรื่องโดยขาดสติปัญญาในการพิจารณา เมื่อเราพิจารณาดีแล้วนั่นแหละครับคือกระแสของคนที่รีบสรุปในการตัดสินรีบสรุปในการสรุปบทความแต่ที่จริงแล้วมันไม่ใช่กระแสสังคมที่เป็นอยู่จริง คนเราบางคนนะครับรู้มาเท่านี้ แต่เวลาลงคอมเมนต์หรือลงใส่ความรู้สึกเข้าไปมากมายขนาดนี้ มันจึงทำให้สิ่งต่างๆที่เกิดจากต้นเหตุจริงๆมาสู่ปลายทางสู่เราที่สื่อสารออกไปมันกลายเป็นการบิดผิวบิดผิดเพี้ยนจากเดิมไปใหญ่โต ดังนั้นคนเราเมื่อมีสติปัญญามากพอจะมองข้อความหรือมองสิ่งที่กระทำได้ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำสิ่งที่แสดงออกเป็นสิ่งที่ทำในเชิงสร้างสรรค์หรือเปล่าหรือเป็นการทำเพื่อระบายความรู้สึกของตัวเอง เพราะฉะนั้นถ้าเรามีพิจารณามากเพียงพอเราจะปล่อยวางได้และอยู่กับเนื้อหาความเป็นจริงไม่คล้อยตามตามอารมณ์ของกระแสโซเชียลตามไปด้วยแล้วเราจะเป็นคนที่มีคุณค่าน่าเชื่อถือในกลุ่มคนทั่วไปจากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ